ทุกคนสวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่สุดทางรักบูติกจ้ะ สุดทางรักบูติกกุยบุรีโอ้เย็นๆทุกคน สวยงามไหมนี่ หา ห้องหรูหราไม่ไปไหนเลยทุกคน ออนไลน์ไปแล้วก็พักผ่อนไปเหมือนมาเที่ยวเหมือนมาพักผ่อนไม่ได้ทำงานเลยทุกคน สบายนี่แหละ ถึงจะเป็นที่พักหนึ่งในดวงใจ เพราะคนจะต้องการความสงบความเป็นส่วนตัว ออนไลน์ไลฟ์สดในนี้ได้เลยนะฮะ นะครับ หรือใครจะสั่งอาหารมา ซื้ออาหารมาตุนเอาไว้ยังได้เลยทุกคน แต่ที่นี่เขามีกาแฟเช้าอาหารเช้า แบบเอ่อรองท้องอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดจะไป ตัวเมืองกุยบุรีนะก็สองกิโลกว่าๆทุกคน ตรงนี้ที่ว่ามีต้นส้มไม่รู้ส้มอะไร ไม่น่าจะใช่ส้มโอนะเพราะเปลือกบาง ดูสิสงบมาก งานบรรยากาศ ทุกหลังจะติดริมน้ำหมดเลยทุกคน มีที่นั่ง ที่นั่งระเบียงด้านนอก อืมมาแล้วไม่อยากออกไปไหนเลยทุกคน สุดทางรักดูสิ ร่องรอยของความสุข มีกาต้มน้ำกับฟงกาแฟมินิบาร์ครบครันนะ อ่า ทีวงทีวีแอร์ฉ่ำๆทุกคน ลดนะอืม เดี๋ยวจะลงคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนี่บรรยากาศด้านหน้านะฮะทุกคน เนี่ยห้องหรูหราหมาเห่ามาก ลดมากทุกคน สวยงาม นี่ฮะ นี่ฮะมีความเป็นธรรมชาติต้นปาล์มทุกคน นะฮะ สวยงามทุกคน จะพาไปดูด้านด้านนอกนิดนึงทุกคนจ้ะ นี่จะมีความเป็นครัวนะฮะ นี่จ้ะสวยมาก บึงทั้งหน้าทั้งหลังหรูทำเลทองมากๆทุกคนดูสิ สวยมาก ทำเลสวยๆมานั่งตรงนี้ได้ครับทุกคน นั่งตรงนี้ได้เลยทุกคนจะชมวิว นี่ฮะบึงบัว ด้านหน้าก็เป็นบึงน้ำสระน้ำ นะฮะ สวยงามมากทุกคน นี่ฮะทุกคนบรรยากาศมีครัวด้วยนะฮะทุกคน ตอนเช้าๆอยู่กลางคืนมานั่งชมวิว สบายๆโรแมนติกค่ะทุกคนครับ สวยมาก นี่ฮะทุกคนบรรยากาศสงบมีความเป็นส่วนตัว ห้องสวยมากทุกคนดูสิครับ วันนี้มีแต่ข่าวเขมรเนาะ เขมรเนี่ยมันสมควรโดนประนามเนาะ เออมันเลวร้ายมากคบไม่ได้ฮะสแคมโบเดีย ประเทศมันตอนนี้ได้ฉายาชื่อว่าสแคมโบเดียเราจะใส่ตัว S ไป เป็นประเทศประเทศแห่งอาชญากรรม นะฮะอันตรายเป็นประเทศที่อันตรายของโลกไปแล้วทุกคน นะฮะอย่าไปคบมันนะ หลังจากนี้นะฮะ อย่ามีแต่ข่าวนอนดูข่าวบ้าง นะฮะนู่นนี่นั่นบ้างพักผ่อนบ้าง นะครับแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนเลยทุกคนเนี่ยหาเดินไปก็จะมีบรรยากาศต้นมะพร้าวสับปะรดเลี้ยวขวาก็ไปตลาดกุยบุรีทุกคนจ้ะ นะฮะ สวยงามบรรยากาศร่มรื่นมาก ส่วนช่องนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวที่หลงตามมาบ้างเนาะ ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีการพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้บ้างเยอะเพราะว่าลงไปก็ คนไม่เข้ามาดูไม่เหมือนกับช่องนู้นคนจะเยอะพอพูดถึงเรื่องต้นต้นข้าวนะโอ้โหแห่แต่แล้วแต่ขึ้นแล้วแต่แคปชั่นด้วยนะต้องแคปชั่นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันแบบเป็นพันๆคนทุกคนแต่ถ้าแบบแคปชั่นสบายๆอย่างเงี้ยก็จะมากันแค่หลักร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเราบอกต่อสิ่งดีๆเรามานอนที่สุดทางรักเราก็อยากให้เขาเห็นว่าชีวิตนี้ไม่ใช่แต่บันเทิงอย่างเดียวเวลาคุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนส่งเสริมการท่องเที่ยวก็มาที่ประจวบได้หัวหินได้มากุยบุรีก็มานอนที่สุดทางรักนะครับบูติกริโซนั่งรถไฟมาก็ได้ทุกคน นี่ฮะบึงสวย นะฮะโอเคเนาะ นี่ บรรยากาศแบบสุดๆฮะ โรแมนติกนะทุกคน ชอบมากนอนสบายฟินมากทุกคน เดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้อง เช็คเอาท์ตั้งแต่เช้าอยู่นะทุกคน จะได้เก็บบรรยากาศเช้าๆไป เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเนาะลงคลิปนี้ไปก่อนให้ทุกคนได้ชมกันทุกคนจะฝากเป็นไปได้ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยทุกคน เมื่อก่อนช่องนี้เป็นช่องหลักด้วยซ้ำนะ พอช่องนู้นมีแฟน เอฟ ซี น้องต้นข้าวมาตอนนี้แซงนำไปเลยทุกคนช่องนู้น แต่ต้องพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวทุกคลิปนะ ไม่นั้นเขาจะแบบ โอ้เพราะเขาแบบหลงรักน้องต้นข้าวร้องเพลงเพราะมากอะไรเงี้ยเราก็ส่งเสริมคนดีอยู่แล้วถูกปะส่งเสริมที่พักดีๆโรงแรมดีๆคนดีๆเราก็บอกต่อ ให้การสนับสนุนใครที่มาดราม่าเราก็ปกป้องคนที่ถูกรังแกห่วงใยประเทศชาติเราก็ต้องทำทุกคน โอเคนะดูที่สวยมาก อ่าบรรยากาศดีสุดเวอร์ สุดวังทุกคน นะ ร่องรอยของความสุขนอน นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมเดิน ทางเช็คอินเช็คอินต้องเข้าทางนั้นแล้วก็จะมี ทางนั้นจะเข้าไปเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะทุกคน มะพร้าวสีทองก็มีนะ มะพร้าวสีเขียวสีธรรมดา นะฮะที่นี่ก็จะมีของดีเป็นพวกมะพร้าวสับปะรดอยู่แล้วนะฮะทุกคนแต่ถ้าใครจะไปร่อนทองจะไปที่บางสะพานก็จะมีชื่อเสียงในการร่อนทอง นะฮะอัญมณีนพเก้าของเขาเมืองเขาดังแต่ถ้ากุยบุรีนี่จะดังในเรื่องของช้างป่าทะเลงามทะเลเขาสวยนะจริงๆถ้าไปจากตรงนี้ทะเลประมาณเขาบอกว่าเก้ากิโลเองนะทุกคน หาดเจ้าพญาอะไรสามพญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเอารถมาจะสะดวกทุกคน แค่นี้เราก็ เลอค่าคุ้มค่าแล้วค่ะมานอนที่พักดีๆเก็บบรรยากาศให้ดูเพราะว่าโอกาสที่จะเก็บบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยทุกคน ทะเลไปเมื่อไหร่ก็ได้ถูกปะทุกคนไปเองได้ทุกคนจะไปอุทยานแห่งชาติกุยบุรีไปดูฝูงกระทิงเยอะๆตื่นตาตื่นใจฝูงช้างป่าเยอะๆก็ไปกุยบุรีจากที่นี่ก็ประมาณสิบกว่ากิโลทุกคน นะทุกคนสิบกว่ากิโลทุกคนจ้าหรือจะไปสามร้อยยอดก็ไม่ไกลจะไปบ่อนอกก็ไม่ไกลค่ะทุกคน นี่ฮะทะเลมันทะเลเลยไหม ทะเลน้ำจืดทุกคนบึงน้ำจืด นะฮะทุกคน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราโพสต์ให้ชมกันไปพลางๆก่อนทุกคนครับ นี่คือสุดทางรักบูติกรีสอร์ทช่วงนี้ข่าวของน้องต้นข้าวเงียบค่ะทุกคนวันนี้ก็น้อยไม่มีใครออไวรัลเลยมีแต่ข่าวเขมรทั้งนั้นเลยเพราะทุกคนห่วงใยประเทศชาติกัน นะฮะทุกคนเราจะได้เห็นธาตุแท้ของประเทศเพื่อนบ้านนะอีพวกนี้มันคบไม่ได้แต่มันมีนักการเมืองบางคนมันเป็นต้นเรื่องไง สารตั้งต้นเข้าใจไหมอันเนี้ยสำคัญว่าเราจะต้องช่วยกันฮะ อย่าให้อย่าส่งเสริมอีพวกนี้ให้ไปเลือกนักการเมืองชั่วๆที่ขายชาติโกงชาติล้มล้างเอ่อล้มเจ้าอะไรก็ตามเลยนะฮะเราจะไปเลือกพวกมันอีกมันจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลยบางคนยังไม่รู้ตัวอีกนะฮะ นะครับยังไม่รู้สำนึกอีก ยังจะอวยนักการเมืองหลงรักนักการเมืองมากกว่ารักประเทศชาติอีกอีพวกนี้ เลวมากเขาเรียกว่าบาปร่วมกรรมร่วมฮะทุกคนสัตว์นรกในร่างมนุษย์มันมีจริงๆทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใน อี พี ต่อไปนะเก็บบรรยากาศสวยๆตอนเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ฮะทุกคน นะฮะ โอเคนะครับเจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับ ที่สุดทางรักครับ